โอ้เล่นที่อะไรเนี่ย โอ้โห
เอ็ม
ใช่
วันนี้ก็จะมาติดตามชีวิตของนกน้อย สีเหลืองตัวหนึ่ง ไม่ต้องสนใจมาอีกแล้ว ตอนนี้ Cosmicbreak สามารถเปลี่ยนร่างของนกน้อยได้แล้ว เย้
เล่นอะไรเนี่ยฮะเล่นอะไร
เย้เย้
เอ๊ะคุณไปทำอะไรเนี่ยเรามาประชันหมวกกันไม่ใช่เหรอครับคุณมาอยู่อะไรหน้าป้ายเนี่ย
อ้าวเหรอ
ฮะ
ไม่รู้ดิ
ยิ่งไหมนะป้ายเขาเสียหมด
ไปไปไปน้องเด้งถึง
อ๋อ เด้งเดือเด้งเดือครับมึงมึงไม่สนใจคนข้างๆใช่ไหมมึง สวัสดีครับและนี่ก็คือรายการศึกประชัน
ประชันมา
หมวก อืม
ประชันอ้วก
ไม่มีอะไรเลยใช่ไหมเนี่ยมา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 ประชันหมวกเนี่ย เราเข้าเรื่องเข้าเรื่องสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ
มั้ง ดูดูดูที่ปีกดูที่ปีกดูที่ปีก
อ่า สักครู่
ตื้อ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  ไอไอไอตอนแรกๆอ่ะถ่ายเล่นๆอะไรสาระ
เออฮะ ตอนนี้ถ่ายอยู่นะนะครับ
โอ้ย
เอ้ยเล่นอะไรเนี่ย ไง ฉันซื้อหมวกใหม่
ไง
ฉันซื้อหมวกใหม่นะเป็นยังไงบ้าง ฮะ
โอ้ ดูดี
เอ๊ะ หมวกคนใหม่
ดูหมวกเราดิ
มึงหมวกคนใหม่เหรอ
เออ
มึง ตาย จริงๆฉันก็ชอบสัตว์เลื้อยคลานนะนะฉันก็ชอบเต่าด้วยนะเพราะมันชอบกินผักบุ้งและมันก็อะไรแบบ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 ด้วยนะ
ไงพวก
ไง มีอะไรจ้องหมวกฉันเหรอ
เปล่าไม่มีอะไร อืม
เออ
ดูมันดูมัน
เออ กูยอมแพ้ก็ได้วะอิส แม่งมาทั้งโรงงานเลยวะ